รอหนึ่งเดียวในใจอนุมัติ แอฟ ทักษอรแจงสถานะทิมพิธาหลังหลุดพูดชื่อบนเวทีลั่นใครเบื่อข่าวนี้ก็ข้ามไปได้เลยชี้ไม่กระทบหนึ่งเดียวในใจรออนุมัติเปิดตัวแน่ ถูกจับตามองไม่น้อยสำหรับรักครั้งใหม่ของแอฟ ทักษอรหลังเจ้าตัวยังอุบเงียบจนหลายคนอยากรู้ว่าเป็นใครและคาดเดากันไปว่าจะใช่คนที่แฟนๆจิ้นกันไหมโดยเฉพาะทิมพิธาที่เมื่อไม่นานมานี้เพิ่งหลุดพูดชื่อแอฟในระหว่างหาเสียงจนแฟนๆกรี๊ดว่าหรือนี่จะเป็นคำใบ้ ล่าสุด หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวแอฟก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าได้เห็นคลิปแล้ว ก็เป็นเพื่อนกันเขาก็คงเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆหมายถึงว่าก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วข่าวแอฟกับทิมก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้แปลกใจอะไรแล้วสำหรับเราข่าวให้มันก็คือข่าวแต่การที่เรายังเป็นเพื่อนกันคุยกันก็แยกเรื่องก็ยังเหมือนเดิม เมื่อถูกถามว่าทิมเป็นตัวหลอกไหมสาวแอฟก็ตอบว่าเขาถามมาแค่นี้เองนะ ส่วนที่มีข่าวกับทิมทำให้คนเดียวในใจถามถึงเรื่องนี้ไหมสาวแอฟก็เผยว่าไม่เลยเพราะทุกคนรับรู้ว่าแอฟกับทิมเอ้ยแอฟกับคุณทิมเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว อันนี้คือโดนดุมาว่าไม่ควรเรียกชื่อเฉยๆคือบางทีก็ไม่ได้ตั้งใจคือรู้จักกันมาเกือบยี่สิบปีบางทีเราก็เผลอคุณทิมนะคะ ชินไหมที่ยังมีชื่อตัวเองก็ชินแล้วส่วนที่ทิมขอโทษผ่านสื่อมาเราก็รับทราบแล้ว และมีการคุยกันส่วนตัวด้วยบางทีเขาก็จะบอกว่าวันนี้มีการพูดคุยคุยเล่นแล้วอาจจะมีพูดชื่อแอฟออกไปบ้างคืออยากจะบอกว่าแอฟทำงานตรงนี้แอฟเข้าใจแอฟก็บอกคุณทิมว่าอันนี้สบายใจได้เลยแอฟอยู่ตรงนี้มาแอฟเข้าใจเรื่องพวกนี้มันเป็นสถานการณ์ที่เราก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนแล้วเวลาสัมภาษณ์หรืออะไรเราก็อยากจะให้บรรยากาศมันดี เรื่องความกังวลว่าข่าวที่เกิดขึ้นกระทบกับอีกคนไหมคือจริงๆไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นใครก็ตามหรือจะเป็นเพื่อนสนิทคนพิเศษแอฟคิดว่าใครที่แอฟสามารถสื่อสารได้โดยตรงแอฟไม่ค่อยกังวลเพราะแอฟเชื่อว่าถ้าทุกคนเป็นเพื่อนแอฟเขาจะมีความรักความเชื่อใจและความเข้าใจในตัวแอฟอันนี้คือพื้นฐานแล้ว ถ้ามีอะไรเราก็คุยกันได้ตลอดเวลาโดยตรงก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นห่วงอะไรเลยแต่จะห่วงเวลาที่ข่าวมันมีการไปต่อประเด็นหรือเป็นคอมเมนต์ต่างๆที่มันต่อประเด็นไปเรื่อยๆและแอฟไม่สามารถอธิบายให้เขาเหล่านั้นโดยตรงได้อันนี้คือสิ่งที่กังวลมากกว่าแต่ถ้ามีความข้องใจยังไงเจอกันส่วนตัวก็สามารถถามได้พร้อมตอบไม่มีอะไรปิดบัง ส่วนที่มีคนอยากรู้ว่าเขาคือใครก็ไม่เป็นไรกดดันต่อไปก็ได้แอฟไม่เคยเบื่ออยู่แล้วแต่ว่าจะมีคอมเมนต์ส่วนหนึ่งที่เบื่อนั้นแอฟถือโอกาสตรงนี้คือถ้าใครเบื่อก็ขออนุญาตข้ามไปเลยก็ได้ อันนี้แอฟเข้าใจทุกคนทุกฝ่ายแต่จริงๆก็อยากจะให้เข้าใจแอฟด้วยคืออย่างวันนี้มาทำงานทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองมาเปิดตัวพรีเซนเตอร์แล้วพี่น้องนักข่าวทุกคนก็มาทำหน้าที่เหมือนกันคนอาจจะบอกว่าถามอีกแล้วแบบนี้แต่ทุกคนก็คือทำหน้าที่ของตัวเองเช่นเดียวกันมานอก็ต้องมีประเด็นว่าถ้ามันซ้ำก็ต้องขอประทานอภัยค่ะก็อยากจะมีเรื่องใหม่ๆให้มันไม่ซ้ำแต่ณตอนนี้มันมีเท่านี้คือไม่อึดอัดแล้ว ก็ไม่ได้ลีลาถ้ามี stage ให้ข้ามไปกว่านี้ก็จะพูดแน่นอน สาวแอฟยังบอกอีกว่ารุ่นนี้ไม่มีปิดบังแล้ว ถ้าความชัดเจนก็จะแจ้งให้ทราบเมื่อถูกถามว่ารอแอฟ proof ไหมเจ้าตัวก็ตอบว่าคือเขาแอฟ proof นะไม่ใช่แอฟรอเขาแอฟ proof